พี่น้องเนาะบางคนก็อาจรู้จักบางคนก็บ่รู้จักแต่ว่าน้อยคนสิบ่ฮู้เนาะอันนี้ก็อาก้อยพี่น้อง
สบายดีเพิ่งอากอย
แล้วก็อาริต้าผมยาวอาริต้าผมยาวมาเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มา
ช่องอะไรก็สามตาตี
ชาวจะดี
ผ่านและ
โอ
เปิดบัวซิว
้ โอ้บ่บ่จั่วเลยได้จั่วเลยไว้เลยบ่เห็นดอก
เอ๊ะ ผ่าแต่พิน
โอ้ซ่องเจ้านั้น
เจอบ่เพิ่งอากอย ตอนทำไปพิจลิงกันนะเด็
อ๋อไปนำกันอยู่เด้
ไป ตอนทำไป
ตอนเมื่อคืน
กันตลอด เอฟ ซี เจอบ่ถามเขาเบิง
เอพี่จื้อบ่พี่น้องถ้าจื้อเนาะกดคอมเมนต์เออคอมเมนต์เนาะพิมพ์ไว้ว่าจื้ออันนี้ Pherng akoy แต่ว่าโอ้ระดับนี้แล้วน้อยคนสิบ่ฮู้เนาะเสี่ยว
เออมันโว้ยมันก็บ่มีเนาะคนเป็นประชากรเป็นหลายล้านคน บางทีก็บ่ได้จื้อได้
เมื่อกี้
สายตลกฮะ
แม่บ่กู
เขาบ่ได้โฟกัส
กูยังเตกแบบคนจื้ออยู่จู้มีแต่คนซิบซอบซื่อๆเออก็หยัง
เอาอีหลี เออ
สิบซื่อๆแต่ว่า
เอฟ ซี มึงหลายอยู่แล้ว
เกินสิบ สิบอีหยัง
ไปซะ
ไปไสไปไส
บ่ได้ป้า
เอออ่าตัวเตียวเว้ากันนะ เขาว่าเดี๋ยวนี้พี่น้องเขาว่าสิหยอกมันแบบนี้ว่ะก็เลยเฉลยซะไป
มาอะไรกันสิเมื่อ
มาแล้วปึ๊บแล้วก็กินเขาก็กินน้ำกินน้ำเฮ้ยตัวต่อเด้อ
เออ เออเออเออ ได้สิเป็นยัง
ตอนนั้นมัน
สิเป็นยัง
บักบักซีว่าว่า
ก่อนจะบอกในตอนนี้ได้
บักบัก
ว่า
สิ่งที่กินไป
คำซีว่าว่าโอ้มันสิเครียดนะสู้เด้อสิสู้เด้อ
ไปได้ไหม
เออ
เป็นไหม
เออ
ของหน้าไป
อย่าเสียเสลยล่ะ
อยู่ใช่ห้องน่ะ
เอออย่ามาขี่รถไปเขานำกัน อย่ามาไปไปเขาห้องน้ำรูปขึ้นรถ
ม่วนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวที่
ฝากส่องเพิงอาโก้ยนะเด้อ
เปิดอาโกย
เพิงอาโก้ย เพิงอาก้อยชาแนล
ชาแนลวะ
ใช่บ่เพิงอาก้อยซื่อๆภาษาอังกฤษ
เฮ้ย ขอบายเนี่ยโลอะ
โลอยู่เพื่อน
โลเงินนะ
โอ้เจ้าแห่งใดก่อนคอยแต่ว่า
ได้มันบ่คือนะซื้อมันบ่คือเด้
เออบ่ใจชาแนลได้ก่อนเพิงอาโก้ยอีก
ได้จักเดือนแล้ววะ
ได้แต่ด้นแล้วหากระได้เมื่อกี้นี่ส่องมันนั่นถึกแดงลายแล้วก็
แต่บ่กล้าขอเนาะ
มันส่งบ่ได้มันบ่เป็นหยังมันบ่ได้เป็นหยังแดงลายกัน ส่งคอก็มันบ่ได้ว่าผิดอีหยัง
เออเฮ้ย
ขอโลเขากวดสอบได้
ช่องเขาบอกทุกห้อที่เดือนตัวน่ะ
ส่องใหม่นะ
ช่องเก่าฮะห้อที่เดือน
เออบ่ได้ถามเลยเลยสุกทีมงานอินดี้บ่ได้ถามเลยได้
ส่งยื่นอุทธรณ์บ่
เงินอุทธรณ์
เดือนหนึ่งวะเนาะ
มันเป็นหยังยัง
ถ้าอธิบายแล้วกูบ่จักกันเอ็นเอ็นเอ็นนี่นะ
เปลี่ยนเป็นประเทศไทย